มาซุ้มแค่พี่น้องปริยาลายตกันในวันที่สองเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันสิบห้าค่ะ เมื่อได้วันพี่น้องค่ะมากันเสียงกับพี่น้องเงาลายหน้าซึกปังตึกตองคำหนองเขียวอุ่มไม่ หิมหอมปาลีจื้อใน จุหมายพงเขาออกมาลาดมือว่าว่า ซึกมัน เอาหมากอันมีกล้องมีเห็นอันนั้นก็หมากเมาสิแลยื้อปล่อย ยามไว้ เฮ็ดให้จุม ธนุ อันใจจื่อปอดว่า ดี พี แอล เอ ย่าหมากเมาเส เมามิงกวางปูกวางปลาหิมหอมจื่อนั่นยามไว้ ธนุและเทนเอนั่นโฮมกันสิแลเกียรติเขเวียงหนองเขียว นางหือซึกมันตีอำลามเข้ามาถึงในคูนเวียงไหล ซึกมันซ้ำเยียงอันเพียวหนองเขียวเฮาเตียกนางหือเตเป็นเส้นตั้งสู่เยียงหมายปอดหอกอองก็ลีมอองก็ลี มองมันเขาเต กำผาห้ามตาบเจียงหืออำใส่ใจหมากเมาเลยห้ำ ยามไว้ สืบเสียแล้วยังใจ เจสไฟเดอร์นั่นก็มิก ชาวเก่าสิแลปล่อยอยู่ติ๊กติ๊ก อ่ำมีลองกึดอ่ำมีลองยึดตีเวียงหนองเขียว สองสามวันมา พี่น้องเขา อ่อนกันปักตาเสด้วยลาเซียว มันนี่มาเสียงหือโกกังถอยออกเสียงหือเขเป็นคนกลางมันสิแลเข้ามานั่งจูเกียบ นางหือสองฝ่ายว่าได้เรียกลายกัน ง่ายง่าย เวกาแทงภายแทงตั้งหนึ่ง ซึ่งมาซ้ำลึงดังหนองเขียวทุ่งดองคำอุ่มไม่ จื้อในแก้มไม่มีหลายมาที่เมืองไทยกะลีกว่าที่มาเลเซียก็อย่า ดัง หัวเป่าลงอาเซียนเขาก็ลาดกว่าลาตีมีหนองหลายว่า ไว้เสียอิงสันในให้มีลองกึดตึกเอาไว้จูเกีย เมื่อเร็วก็ตีเรียกว่าไว้อิงสันอยู่ ซึ่งมาเอาคือมินเสลโนดเอาหมักเมาเสลยำ อำไปกึด นอกเมือง หูเป่าลงอาเซียนก็เลยเผอเป็น จัดจึงลุมฟ้าเมืองไหลเผยย้อน อำไรใส่ใจ มีหลายลาดว่าเมืองเมียนมาเฮา เฮาเมียนะเอาจากอะไรเตียบตัดทางกุยอำโลเฮาเมืองนั้นเมืองในมาจี้จำและละ มันขลาดว่าเมื่อดึกมี เข และรัสเซีย สุลาทั้งรัฐไรหมดกุ้ยกับเมาเนี่ยมันได้ละจึงนั้น ความลับเป็นด้วยหันเอาละเสียขี่เป็นดีดัง ตกปันจุ่มไม้พงเขา แกมไว้ หนึ่งวันหนึ่งวันในหมากหลงปีมันกัน โหเหงมันโหปากมัน ทำง่าย ทานุก็ อยู่ภายจุ้มไม้พงเขาเสียคัดใจตายเตียนเตียนตาย ทานุได้ ย้อนปีเนี้ยเนี่ยมันก็ว่า เงางูเลยตับจุ่มเอเนี่ยมันก็ไปหันมี เมื่อเลี้ยวคัดใจเสียตายเตียนเตียนต่างปันจุ่มตาพงเกี่ยวเขาหูบ่เมา ย้อนทางหลังในย้อนวายยาหมากเมา หมากมีกล้องมีเห็น ก็ปืนนึง ปีนอกทั้งหลาย อะไรไปเย็นฮะเนี่ยตื้อห้ำกันอยู่ หลายหลายก็หลายคน ก็ได้วนอยู่เบิ่นกันว่า ซึกมาได้เนี่ยลาดเมียหนึ่งเฮียนเมียหนึ่ง เป็นเปลืองการเลยเป็นอาแก้งของมันกำเดียว เฮาเป็นลูกอ่อน เล็กเยอะมา มันมีกติสัจจะมีใจตราพลา เสยเฮ็ดจอมอันว่านั้นเฮายามหัน คุยกันในทางการศึกการเมืองอันว่านั้น มีลิงอีกางอีวิเผลักเผเหลียง ผาเมาเล่นจิกคิกจกข้อก็มันปิ กำพาแค่บางว่า เลยใส่ใจที่นั่น ปีนอกทั้งหลาย ถามว่าอันติดกันมันมันได้มันตายห้าสังเจอหมักเมาเสียได้ป่วย ป้อป่วยอ่ะรู้อ่ะ ยากวางอ่ะ เมามิงอ่ะ กว่าแล้วนะหลังๆก็มูดีป่องมันอ่ะ หมักเมาเนี่ยเนี่ยเปิ้นทำทำไปมันซ้ำป่วยมันทานูป่วยมันเขียนไอเอดังตองคำอุ่มไม่น้องเขียว หลายหลายที่ สืบสีนั่นก็เอาไฟเดอร์เนี่ยเอามิกซาวเกาเนี่ยเข้ากับซ้ำหนึ่งกำหนึ่ง ป่วยทั้งกำหนึ่ง ปองว่าว่ามันเมาก็หมักหยกเมซ้ำนั่นน่ะ เมื่อหนังก้นหาปลาเนี่ย ปีนาวทั้งหลายเมืองเฮาเป็นห้องว่าเหลเนี่ย เป็นไม้เมียวหนึ่งปุ๊บถากถากให้ปล่อยลงมาเนี่ยปลามันดิเมาก็เมาก็ลำงูเหมือนกันมัน ลำยอบอ่ะก็มันเอาไงอ่ะไล่มันเฮ็ดตีน้องเขียวเนี่ยก็ไล่ในดี เทียนไม้พุ่งตาพุ่งเกี่ยวเขาเนี่ย เขามีเยืองอานสูง มีเยืองหมายไกลไว้ อ่ำใจตีนางไว้ อ่ำใจจูแก็บไว้อันแค่ไร เมืองใต้เขาเป็นเมืองเฮา เขาเป็นเมืองลอยปีนี้เมืองลอยเทียนไอ้เฮาถึงกับเมืองกุด สิบสองจีเวียงจื้อได้ทิ้งให้มันไหลเอาไว้ ติ๊กดอกหลายตายก็คือก็โหลดติ๊กซึก มีนาทีเป๊ะมีนาทีตาย สภาวะมันเป็นเช่นนั้นอันนี้เป็นห้อการศึก จุหมายพวกว่าที่ขี่แล้วขี่แล้วให้ จูเก็บจูกำแต่ ก็ได้ขี่ได้อยู่ สังว่ามันหึงกว่าติ๊กติ๊กป้อไหนได้ มันได้หูไข่อยู่ ปีนออะไร สางลูกตีลาเซียวสิเลมินมาตั้งหนองเขียวห้า ลอยน้ำสันห้า วานตวงห้า มันดิ่งไง เมื่อแล้วในซึกมันขึ้นเมื่อฮะ จำกว้างคือหมินสายดังนั้น เน้นมันได้มันอยู่ที่หนองเขียวให้เฮ็ดอะไรก็ห้ำกันที่นั่นนี่ดีละ ใจอยู่ ตั้งผีตั้งกว่าตั้งหมูจีน้ำข้ามามาละสีปอกยกเมฮะ เสียงดังเสียงหนึ่ง เว้กะ ยีเดเสียนไปได้อยู่ยามามันเดียมยื้อดีนั่นเว้ย ตีกวนเวทน้ำสั่นตีกวนเวทวานตรง เงาเงินลอยอยู่ที่แล้วตีพึ่งพ่อสอนการอยู่ที่แล้วเนี่ย เทียงอีหนึ่งมาเลยคือมีในเดมินขึ้นนี่ลาเซียวแสดงว่าลวยเหรลวยเหรลวยเหรเฮียงเทียนอีคดีน้องเขียวว่ามันก็ดี ยอมลงวอยลงเหมือนหนังหมักทาคี เปิ้นหูเงินมันกัน เมน้ำหลงเนี่ยเฮากลุ่มกว่า เกาอยู่ที่ปลายน้ำ ตักหัดตักหัดมันอยู่ที่ไรอ่ะ มันก็มันก็มีแผนการเมืองอ่ะกว่าย่าไปตีพายนั่น คิดว่าพายกูน้ำแล้วเรากว่าเตียงไปท่าเนี่ยน้ำก็ไม่ เงาลายในด้านการซึกในเด็กมันได้เป็นจังไดก็ เฮ็ดสังมันใคร ลาเสียวสีปืนหลายอันซุ่มกว่าจังได มันเป็นตึงซึกในจึงได้ป้อนเหนือ เยี่ยวก็เป็นกว้างฮือมีเนอ อินเฮียงเนี่ยมันอยู่ในกลางขาวอ่ะ วันตั้งนานมา เดี๋ยวซึกกุริยามาเหลฮะ เดี๋ยวซึกขี่มาหมินฮะ เดี๋ยวรัสเซีย มาพึกปันลายปล่อยโดรนาปล่อยมาผ้า คือหมินห้าพึกดีลาเซียวเนี่ยมันไหลหมด ปีละอะไร อันไหนเป็นห้องว่า แอร์พอร์ต อะไรมันลำลองซึ่งเนี่ยกว้างคือหมินได้ลำลองนะ พอได้กว้างคือหมินขึ้นก็บอกว่าปอดเหนือได้ไรขึ้นหมินขึ้นนะ อดีปีอดีปองความหมายกันใครว่าแน่ ลองอันตึกกันท่องเที่ยง ท่องเที่ยงอีดีน้องเขียวต้องคำอุ่มไม่ ทิมหอมปาเหลจื้นได้ มันเปลี่ยน นาซึกปางตึกอันหนึ่ง เวกามาเนี่ย เปิ้นด้วยคำว่าเยา ตีน้องเขียวได้ไว้กำทำในดิปล่อยได้ให้เขามาแห่ให้หูป้อเมา เขาตึกก็ได้เขาก็ตายได้ดิ กุยกับเฮาหลวงงอกกับต่างเซียน เอาทั้งลาเซียวเนี่ย เอาทั้งหมูจีเนี่ยเฮาหลวงขึงการจังเนี่ยล่อมให้มันไล่ ง่ายพี่น้องทั้งหลาย เปิ้นได้เปิ้นบ่เรียนการซึกการเมืองกัน กวยเสียนไปก็ยิ้มยามาจุ้มไม้พุ่งตาพุ่งโจเขาก็ได้ฮู้ตั้นย้อนอะไรเนี่ย ย้อนว่าปีไอเขา เป็นคนเพียนกัน ลายติกกูจิกลองเนี่ยเมืองไทยอันเมืองฮอดเสนาธิการทหาร ภายวางแผน อันวางแผนมันไม้พุ่งเขาได้ตื้นอยู่แล้วออกคงกองกำมามือจิ้นยามตื้นอยู่แล้วออกคงเนี่ยตีหูด้านมันกุยกับมันดิเลียดอีกหนึ่ง เลียดในเมืองกาเนี่ยกว่าห้องเอาคนดอกเมืองเสีย ให้โกกัง ถอยยังไงเนี่ย สิ่งกองเตียกอะไรขึ้นนี่ก็ที่เรียกว่าพี่น้องกัดเขา เออในก็ลายดี น้องเขียวเนี่ยมาต่อไหนสลาเนี่ยสับเลียงเตียกหนึ่งนี่กัน อันนี้มันใจการขับลาดไว้ไว้ให้มันยับ เตียกหนึ่งนี้ดีกว่าดีมาพอดีปีพอดีอยู่ข้าวถึงเฮ่เลยฮะเฮ่เลยฮะ การทัศ ดองคำอุ่มไม่ น้องเขียว เจียวในได้ซึกมันที่เอาคือหมินมิกซาวเก่าเสียยื้อ เอาหมากเมาเสียลวยมันจุ่มทานุจุ่มลอย ก็ได้มีลองลู่ลองกลัวอยู่กูวันเนี่ยมือว่าเนี่ย อาลาหมากเมาอยู่คือหมินเตียนนั่นคาราบาเป็นวายวันหนึ่งมองปีน้องทั้งหลาย ลองตายเนี่ยมันได้หู้นั่นนะอยู่ในฮือมีในป่วยแล้ว ตายว่ะ น้ำน้ำกี่กี่ซึกตึกกันเนี่ยที่ตาย ตายนั่น ไว้กำหนึ่ง จองในซิมไรห้าเนี่ยเพิ่นทำตัวดีใน ในด้านการศึก ในหัวข้อที่หนึ่ง สืบที่แล้วครับได้หมายสองอุปลอง จุ่มแบบกองใต้ สองจุ่มอันหัวหมาปิ้งกัน เย่าก่อนเป็นพี่น้องกัน นั่นก็ จุ่มลอยใต้เลี้ยงและจุ่มมันให้ ซึกได้เอาวันเมื่อไหร่ สังชื่อว่าปึงเปิ้น ก็จะเลยเป็นตะเป้เปิ้นเนาะ เฮ็ดสังเลยว่าซึ่งนั่นล่ะ โกก้างเขาปึงขี่ ลื่นสุดมากก็เป็นตะเป้ขี่ ขี่ใจก็กะเลยเฮ็ด กึดเดือย ก็กึดถอยก็ถอย อันนี้ปืนการเป็นตะเป้เปิ้นเตียงนึงนี่กัน ซึกโคเขียวโคลาย โลไล ห่างเฮียนเจียนดูเฮ็ดสร้างห่างปองห่างกุย เสียมแหลมน้ำกัดปุนดาดูเจ้าก็อย่าไปกับปึงเปิ้น ปอปึงเปิ้นก็ไล่เฮ็ดจ้องเปิ้น การเปิ้น อย่าปีเก้า การเฮาอย่าเอาเปิ้นว่า อะไรฝากถึงจุ่มเมียกองได้ ว่าเป็นจุ่มอาเซีย และจุ่มบ้านให้ โคเขียว เฮาได้อยู่ปุงจามได้ฮะ อามนั้นก็ปุงจาม หักกันพร้อมกันโฮมกันสิได้คัดเฮียง ให้เป็นเลี้ยวคัดเมืองกวนเมือง เพราะว่า โคไลก็หันโคเขียวเป็นผู้เข็น โคเขียวก็หันโคไลเป็นอย่างสู่อยู่ๆแฮโตบกันอยู่แฮย่าอินเฮียงกัน ไอ้เขียวไอ้ไล่ มักมันจึงนั้นสิได้ห้ำอยู่ติ๊กๆแต่ เปิ้นได้อ่องยาอ่องจ้องมาดิ สิได้สองซุ่มเอากันตาย ตายภายก็ก็เฮาซุ่มเลยล่ะ สิได้ปีกินกุนมึงไตไปอันนี้เฮาซุ่ม มาว่าเขา เอานางยิงเขากว่ากอด กว่านอนซ้อม นางยิงได้เกิดบรรลุปืน คือเผอนำ คือเฮานำมาคือปืนนำ เปิ้นหักกันก็ดีหักเลยลองเงินก็ดี ลองหักแต่ห้องว่าอะไรเตียกนึงนี่กันละล่ะ เออได้เฮาขาวนนิดนึง เปิ้นได้เปิ้นนำเปิ้นลี เฮาได้เฮาซ้ำ ปันลองขี่ก้นมึงน่ะ นะติกันตายน่ะ สาวใต้เฮาก็นำมาผิวกว่าได้ที่ไหน เปิ้นมีเงินซ้ำนั่นน่ะ เอาเงินอง ใส่ถุง ก่ออีกมาดีๆงามๆเนี่ย ชาใส่ ใส่พื้นดีๆงามๆบ่เต็มเนี่ยเปิ้นเฮ็ดไร เอานางยิงได้เขาก็เกิดบรรลุเปิ้นพีจื้อพีคือ ตาวันเอามือเนี่ยเพียนการมือเนี่ยไกลไว้อะ เจ้าไหนเนี่ยใต้ป้วนตากลุ่มตึกกันกลุ่มยื้อกัน กลุ่มเฮ็ดปันจังนั้นอยู่ติ๊กๆนี่ รับสิ่ง ลองพ่อมุมได้เนี่ยเฮาซ้ำได้ได้คัดใจจริงๆแต่เลยเมดีเลย อีเดียนี่เฮาคาก้นเมืองออกมาทัดสางได้หันว่า ใต้เฮาแล้วอยู่กงจามได้เหมือนไร ผู้ใหญ่ก็ลงแล้วอาสีในพีพีถูกดีหาลอกลายเรียกลายวันนี้เนี่ย ในโคเขียวตีไรให้สิ่งล่ะเรียกลายแบบเสียงว่าเมืองกึ่งเนี่ยอันนี้จังไต้หมายหนึ่ง นะ แต่ใต้พ่องภูมิวันหยับนะเสียงว่าในค่ายไปในกำ จอมเมืองก็ค่ายไปเลย เมื่อหนังเงาผ้า อันจอมยาจอมเกา เอาป้ายบางมีนะคือดูเก่าเป็นดีดังจื้อในนี่ก็ ค่ายแบบ เอาเมื่อเป็นกรรมตีที่บ้านไทยห้า ที่ถึงปางห้าก็ว่ากันอย่าปันเมียหนาในทางการศึก อะไรดีจังเปียงใต้ดอใต้ในถือดีค่ายกะให้มันเป็นลองดี ในของเสียวขึ้นจะได้อาเซียเท่าก็เหมือนกัน ภายเก็บขอนห้าภายอุปปืนห้า เยาก็เจ้าหน้าที่มีปืนพร มีดีหักดีจังห้านาเรียกนายใหญ่ห้า โหลค่ายเป็นหมดหมด ชุบไปได้ห้องว่าค่ายที่นั่ง มันอยากลายกันไร พี่น้องเขาด้วยในที่เมืองไทยเปิ้นว่ากระทรวง นะ เปิ้นค่ายกันกว่าค่ายกันมา หน้าการอันนั้นอันไหน ใต้ก็ค่ายเลยนะ หนังหือเฮาบ่ได้จุนเสียเฮามันบ่เข้ากันได้แน่โคเขียวโคลายเนี่ย ป้อมมีได้มันเป็นการกะ เฮาอย่าเฮ็ดสลายยองตะเปตะปียองสลายยองกันกว่าจึงนั้นเฮเย่ากว่าวันละวันนั้นเลือนละเลือนนั้นมันเรียกไล่ โยงครับ โครงสร้างอีสานทั้งในบ่เนี่ย มันได้ เข้ากับทั้ง เจ้าคือเขา ตื้อดังเขาเขาเดียว เจ้าคืออันใส่เสื้อผ้าเหมือน San Pai Mung เนี่ย พี่น้องเขาด้วย โคของเนี่ย อันนี้วันนี้มาเอาสวนให้หน้าสู่ ลูกล่างสู่อันทางดีทางเล่าคนเดียวกว่ากดได้เนี่ย จานใส่ซื้อที่ไหนอยู่แล้วออกคง อย่างนี้นะมาในสาวใต้ได้ เกิดบรรลุเขา เกิดออกมาแบบพึ่งพ่อสอนการแล้วก็มาโตปันคือได้ขึ้น อะไรเป็นที่ไหน สังสิกได้เขาอ่ำเรียกลาย แต่ได้เอาเมืองขึ้นอ่ำง่าย อันไหนวนละ นะ อย่าไปวน วันละวันนั้นกุ้ย เมื่อความไทยลาดว่าหาเช้ากินค่ำ บอกว่ามันวนเบ้าผู้ มือคือของวนบ้าน หากลางเลยแต่กินกลางค่ำเนี่ยไตอย่าอะไรเป็นจังนั้น อะไรเตียงนึงนี่ลองไต วนกวางวนไก่หนึ่ง ได้เขาได้ อันว่าอยู่เมืองขี่เมืองลาวมาอยู่ที่เมืองไทยเมืองมันหลายหลายปีที่ไหนเนี่ย ลองเต้เนี่ยเขามีวันมีเมืองเขามีเพียนลิ้นนี่ก็อยู่เมืองเปื้อนนั้นว่านั่นจะเรียกไว้อีกแล้วนะจะว่ามันจะเรียก บางปอกก็หาเหมือนก้นกลางหลายไว้ก็รู้ หาเหมือนก้นผ่านเมืองไว้ก็รู้ ตีเกิดตีพังหกพังเหมีมันแล้วอยู่ไปอยู่เมืองปืน บางปอกันนอเนี่ยเจนจ้าได้อยู่ อ่ามันจะว่าเอ๊ะลายที่เขาเปลี่ยนเขาเฮ็ดแน่ จะเรียกกันนะ อ่าคุยกับ เงาลายมันตื่นดังมันปั่นมาเช่นน่ะ ซึกได้กลุ่มเอากันได้ ได้กลุ่มนี้ฮิกนี้หันเฮ็ดไผ่มองซา จุ่มสูจ้าจุ่มเฮาจ้า สลายย้อนละปีละปียองสลายยองกันอ้ามกันเฮกำเข้าป่าเข้าเถื่อนไว้ หมอแหลกลาย จุ่มแม่กล้อง พูดขึ้นมาว่าหลานหูเฮ็บปก ปหลานหูปาขี้ มีมากูตีนับจุ่มบ่มใครไล่ ป้อเฮากำกองอะไรเฮาได้ลุกพื้นอีสังลำหัวกูวันไหน เหมือนตั้งในผู้ควักเมืองไอ้เวียนมาในยาสูในเป็นหนีวินเฮาด้านช่วยเฮา เมื่อเร็วเนี่ยอันเอากองงาเข้าไว้เนี่ยมันจะหนีวินด้านช่วยเหรอ เป็นเจ้าคืออ่อนเล็กลอก อยู่ในหูอยู่ในจอกซะเนี่ยเขียงโคขึ้นมาเก่ง ผิวมวยเฮา เปิ้นเพียนกัน เฮียงอะไรเปิ้นมอว่นการไก่ คุณสายยามลาดว่า ใต้สูเนี่ยหมอว่นการไก่ อันคุณสาลาได้เมียเนอวังเมียว เมื่อปานคุณสาเนี่ยจะเฮาว่นแล้วว่าวันเมื่อไหร่ได้เป็นได้ไหน ย้อนเต็มในลองหักหลังคุณสาสิคุณสากุนปังไงเนี่ยลองติ หมอว่นยาวหมอว่นข้าวหือเนี่ย ว่นปอดเอามาหน้าเป็นดีตั้ง นะ เก่าเก่ามาเมื่อเก่าเก่าคุณสาเนี่ยเป็นเขียมันเหตุการณ์น่ะจื้อจาได้ในดังหรือก็เสซ้อมเก้าดิกติ๊ก กลางคำไว้พลากลางวันมาไว้ขี่เผือก็นอสู้ได้อยู่หัวเมืองเฮ้เนี่ยสี่กันคุณสามีวันเมื่อไรก็เขาเฮ็ดตะเป้เลี้ยงก็เปิ้นได้ ปอกแปก ปอกแปก ปหลังมีน้อย เมอ่อนก็ป้าถงเมหลงก็เต็กน้ำหุงเข้าหาพื้น กูว่าเนี่ยก็ ก็เป็นมีน้อยมีหลงเนี่ยหัวหุงเข้าหาพื้นในเลี้ยงก็เหมือนกัน การได้ได้เฮ็ดหืออ่องเมียไหน ฮะ หืออ่อง น้ำพิษอ่องฮะ น้ำพิษดำฮะ เจนจาหลี กวนอันเบิ่นฮักวันฮักเมืองฮักเจอฮักคือฮักเพียนดินนั้น เปิ้นเฮ็ดสัง ปกป้องวันให้ขึ้น ปกป้องในเอิ่ง ให้ขึ้นใหญ่ ให้คนเมืองอยู่ดีกันเย็นมีเงินให้คนเมืองรอดเพ ด้วยแล้วเมืองเบิ่น หมาเนี่ยเมืองไทยห้องว่าสุนัขเนี่ย ความทางนี้เนี่ยเพราะว่าหมาเนี่ยเขาก็ห้อง โรงพยาบาลปศุสัตว์เนี่ย บอกว่าห้องยาหมาเนี่ย เมืองไม่ได้จันสูงห่ำสูงว่าหมาเนี่ยยังมีซี่ของห้องยาเนี่ย เมืองเขาเนี่ยซี่ของก้วนน่ะมันเคยมีพี่น้อง เวลาไล่คาเขาเนี่ยว่าหมาละเวียงในอึบนะ เปลี่ยนเอาได้ตายข้างอ่ะอาลีอาลีวันนอกไง แต่ในมาละเวียงเนี่ยมันจะว่ามากูขิงข้าวยามก็สำไรเทียงสินะ เอออะไรนะเมืองตุกเตียมในเมืองขึ้นเหยียเนี่ยมันเปิ่งกันจริงหือเนี่ยในก็ใครมาเตียงเรื่องเนี่ยกวนเมืองเขา อันเปิ้นเฮ็ดขุนอันว่านั้นเปิ้นหักคนเมืองซอยเถียมคนเมืองเฮ็ดให้หมู่บ้านขึ้นเฮ็ดให้เอิงขึ้นเฮ็ดให้เวียงขึ้นเยอะ เจดอนขึ้นเยอะเพียนดินขึ้นเยอะให้มีเงิน โฮงยาให้มีกูหมู่บ้านโฮงเฮียนให้มีกูหมู่บ้าน เส้นทางให้ถึงกูหมู่บ้านไผผ้าให้เลี้ยงกูหมู่บ้าน อันนี้เปิ้นฮ้อขุนหักวานหักเมืองด้วยถึงขาวานคนเมือง อันเฮาหันอันไหนเหมือนขุนหยองขุนยุ่ง เหมือนผีเถื่อนผีคือไว้ก็รู้ พอต้องไม่เขามาย้อนกับวันนั้นวันไหน กวนยิบ เสียมผ้าตีนเสีย แต่ที่เฮ็ดให้ไทยหน้าอะไรเข้ามาเนี่ยมันหยาบนะนะคำพร้อมยามเฮ็ดอะไรเนี่ยเตรียมบ่ วันนั้นน่ะเอิงได้ห้าโจ้สิบโจ้ คำห้องปอมีคนเมืองใจกินปอมีเขาได้ดินะ เขาหูกุ่งมาเนี่ยใจกินโปใจกินมีเขาเลย หมอเรียกไล่หมอวนหมอหาเงินทั้งกล้วยหมอปกป้อง ถูถูไทยไทยกำกว้างให้เกาเนี่ยทำไปว่าเทียง อยากแอบจำเสียด้วยนาจุ่มเผอจุ่มมันพองเอจุ่มแม่กองใต้เนี่ยอย่าปะนั่งไม่เจอกุนมือ ป้อมพร้อมกันไรก็เหมือนนัง เคียดเหอมาหูใจเมเมืองใต้ ลู่เหลียวกุ้ย มันได้สุกกว่าดิกมันได้อ้วนกว่าดิก กวนเมืองนี่เป็นน้ำหูน้ำตากว่าดิกดิก อีเสียนป้ายอย่างไรลาดว่าการปืนก็อย่ากว่าเก้าการเฮาอย่าเอาปืนว่า ใต้มีบ้านใต้มีเมืองใต้มีแผ่นดินเนี่ยการเฮาพร้อมกันเนี่ยโฮมกันเนี่ยโฮมกันเฮ็ดโฮมกันสร้าง ปกป้องเนี่ยอย่าเอาจื้อคืออ่อนอย่าเอาปืนว่าแล เฮาเป็น พี ไอ เฮาเป็นเจ้าของแผ่นดินเนี่ยโฮมกันเฮ็ดเนี่ย อย่างไรเฮาอุบกันไรล่ะ สนใจห้า อันนั้นเราหูหมาห่มเปี้ยงกันห้า เสียบ้านหมาอ้ามโคลัง ยองโคเขียว หูหมาโคเขียวโคลายเนี่ย มันเปี้ยงกันเลยมันอุบกันไรห้าเนี่ยแค่ลาเจนันกุ้ย ปีนอนอะไร อ้วนน้ำก็ มันคำใจลายจื้อไหลลง การไต่การห้องคืบหน้า ตรงตักกูก็ไว้ ไต้เนี่ยอย่ากลุ่มเดียนจ้อมปืน การปืน อย่าบีเก้า นะ การเฮาอย่าเอาปืนว่าการเฮาเฮาเลยวันหูหรืออะไรเฮ็ดเลยเนี่ยคลาจึงนั้นฝากถึงจุ้มแม่กองได้ ปุ่นด่านนั่นแหละเมื่อสูงครับ